สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องแววยาแฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะ หนูพาพ่อมาเตะบอลอีกแล้วที่สนามอบตกังแอนนะคะ เมื่อวานเขียนผิด <gasps> นี่นะคะทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็จะ เจอกับอะไรนะ พ่อ
ทะเม็งไตร
ทะเม็งไตรนะคะ ทุกคนตาสอดกับทะเม็งไตรนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเตะกับบ้านยางนะคะ ทุกคนสกอร์ 3-1 เรามาดูกันว่าวันนี้นะคะ เราจะชนะกันอีกหรือเปล่าเนาะนี่ก็ถึงกันแล้วนะคะ ทุกคน ที่ ตอนนี้อยู่ที่บ้านพวงบ้านพวงอะไรบ้านปู รอกันเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่เตะกันเลยนะคะ
ขอต้อนรับครับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่สนามกีฬาอบตกังแอนนะครับ กีฬาเด็กเยาวชนประชาชนต้านยาเสพติดกังแอนสัมพันธ์เป็นคู่ที่2ของรายการในภาคบ่ายวันนี้เป็นการพบกันระหว่างบ้านตาสกในชุด แดงดำ พบกับบ้านตะเมงไกลในชุดน้ำเงินดำนะครับผู้ตัดสินวิโรจน์เฉลียวไว และ โอ้ยพี่อ้วน ไพวันสุดามัน
ไหนครับจักริด โอ้ติดน้องใหญ่โอ้อย่าไป มาที่สรวิทย์ ใน27ชานรงค์ผมพลาดจะจำชื่อนักบอลได้หมดเลยนี่อันนี้ก็เพิ่งมาครับลัตเต้ เดี๋ยวลัตเต้ เดี๋ยวมาให้กับกองแดนกลาง21สุทัศน์มาไม่ผ่าน27มาที่เจ้าเอ็ก หมายเลข22ครับ มันดักเบอร์หมดเลย ไอ้โชว์เอ็กเอาแต่เอ็กมาที่27 7 28เนาะ24มามองไม่เห็นดิก่อนให้เจ้าเอ็กสับ22เจ้าเอ็กครับมาที่นิกร24ดิก่อนให้เจ้าเอ็กจะเปิดป่ะยังไม่ผ่านโอ้โหแหม21สุทัศน์จะเอวนิดหนึ่งให้ที่27 27น้องพี่เดียวชื่ออะไรไม่ใส่ชื่ออีกแล้ว
ปัน
ไปตักน้ำแข็งไว้ไหม เอามาใส่
ดีนะนำอยู่ 2-0
เอามาแค่นี้พอด้วยไม่ต้องเทน้ำทิ้ง ไม่ต้องเอาทิ้งเอาขึ้นกระสอบเอาขึ้นถังพอ
ได้แล้ว500
ครับมีบอลขึ้นมาครับ อย่างได้บอลที่ถูกให้27ฉัตรนรงค์ให้ใครยังไม่มีเพื่อนให้มาที่22เจ้าเอ็กเปิดหรือยิงโอ้โห แรงไปครับ
อันนี้สิว
ยังขาดเกินครับทำไมไกล
อันนี้สิว
จูนกันยังไม่ติดครับลูกบอลอยู่ไหนครับมาละ
เบสได้หนึ่งลูก
ชาไหม ฮัลโหล
ให้ ไปที่โชคอนันต์โชคอนันต์ให้เจ้าติ๊กจิรวัฒน์ให้มาโชคอนันต์โชคอนันต์ดอกมาครับให้21สุทัศน์เห็นแล้วสุทัศน์ให้ไกลสุทัศน์แทงไว้แทงให้โชคอนันต์เอาละครับโชคอนันต์ปั้นไม้ปั้นผีโอ้พี่สกัดยิงลูก เป็นประตูที่3โอ้โห ลูกนี้จังหวะจับพลาดนะครับกระดอกบอลยังเป็นใจครับ โอ้โห
มาปามา
ไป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 
เปลี่ยนตัวบ้าง นะให้เด็กลงไปเล่นศูนย์หน้าบ้าง สุทัศน์ออกมาใครไม่ลงส่งน้องลงหน่อยครับนี่น้องอ้วนนั่งข้างนอกเลยส่งลงไปหน่อย โบส่งน้องไปหน่อยนี่ให้มันไปสัมผัสเกมหน่อยเนี่ย
อ๋อใครเท
นี่โอ้อัน
ใครเทนะเขียว ฮะ
ตัวใหญ่สมบูรณ์เขาได้สมบูรณ์เขาไม่ได้อ้วนนะ
เขียวเขียวเขียวออกไปแล้วตัว ไปเลย
บูลลี่อย่าบูลลี่
อ่ะเขียวเขียวออกไปแล้ว
นี่แหละคนตัวใหญ่ มาที่เจ้าเอ็ก
กลับเลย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 
เจ้าเอ็กยังได้เอ็กหาเพื่อนอยู่ให้ใครให้28สวยงามมากครับไปแล้วครับ ได้ไหม อ๋อทำเมงไตรยังมีอีก พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับ
น้ำกินอยู่นู่น
เมงไตรกับปุงใต้ครับ
นู่นนู่นนู่น
วันนี้ปุงใต้ก็แพ้ไม่ได้นะครับนี่ยางก็แพ้ไม่ได้เหมือนกัน
ชนะ กลับบ้าน
แล้วก็แข่งอีกไม่ใช่เหรอกับผู้ชนะอีกทีหนึ่งอ่ะ
ใช่
คืออะไรอ่ะ
พรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้ต้องมาอีกเหรอ
พรุ่งนี้มีเตะไหมพรุ่งนี้
ฮะ อะไรนะ ไม่คือพรุ่งนี้ต้องมาอีกเหรอ พรุ่งนี้ต้องมาอีกเหรอ
หมา
สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย